สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับเมื่อคืนนี้เนาะ ตอนที่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับไลฟ์สดนะครับ ก็ได้มีบรรดาคอมเมนต์ต่างๆเนาะสายแซะสายปั่นสายเสี้ยมนะครับคอมเมนต์เข้าไปนะครับ พยายามสร้างประเด็นนู่นนั่นนี่นะครับซึ่งก็รู้ๆอยู่แล้วนะครับว่าช่องของพ่อกานต์ชัยนี่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็งานบุญเป็นหลักนะครับ พ่อกานต์ชัยนี่รักลูกสาวคนนี้มากนะครับ ไม่สนใจเนาะพ่อกานต์ชัยจะไม่ให้ค่าสำหรับคอมเมนต์ลบๆต่างๆที่มาแซะมาเสี้ยมนะครับ สร้างประเด็นกล่าวถึงบุคคลที่สองที่สามนะครับที่จะสร้างปัญหาจึงโดนพ่อกานต์ชัยนี่ฟาดเจ็บเลยนะครับแบบไม่ไว้หน้าเลยนะครับพ่อกานต์ชัยไม่ให้ค่าเลยกับบุคคล กลุ่มคนเหล่านี้นะครับที่เข้ามาแซะมาปั่นมาสร้างประเด็นนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามพ่อกานต์ชัยว่าเอ๊ะทำไมช่องพ่อกานต์ชัยไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ พ่อกานต์ชัยนี่ไม่ให้ค่านะครับกลุ่มคนพวกนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับพ่อกานต์ชัยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับกลุ่มคนพวกนี้ที่เอามาเข้าแซะเข้ามาบูลลี่นะครับ พ่อกานต์ชัยไม่ให้ค่านะครับไม่ให้ไม่มีความหมายในสายตา ของช่องพ่อกานต์ชัยเลยนะครับพ่อกานต์ชัยถึงกับไล่ ให้ไปไกลๆนะครับคนไหนที่ คอมเมนต์ไหนนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วไม่ ที่ไม่รักไม่ชอบนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็อย่าได้เข้ามาเลยนะครับเพราะว่าช่องพ่อกานต์ชัยนี้เป็นช่องของลูกสาวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และก็ได้เชิญชวน เอฟ ซี ต่างๆนะครับที่รักลูกสาวที่รักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เข้ามาเลยนะครับสำหรับผู้ที่ เข้ามาบูลลี่มาคอมเมนต์แซะนะครับมาสร้างประเด็นต่างๆนี่พ่อกานต์ชัยถึงกับไล่ไปให้ไกลเลยนะครับเชิญนะครับ พ่อกานต์ชัยไม่ให้ค่ากับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับคนไม่รักเราจะให้ค่าเขาทำไมนะครับเขาไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับ ช่องพ่อกานต์ชัยและน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับพ่อกานต์ชัยเลยฟาดเจ็บๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านไปรับฟังกันเลยนะครับ
พวกไม่หวังดีไม่ได้สนใจนะครับ บริเงินพร้อม พวกพวกไม่หวังดีก็ไม่ได้เอาไปใส่ใจ นะครับ เรา คิดดีทำดีอยู่แล้วนะครับ มันบ่ได้มา จ่ายค่างวดรถซอยคอยดอกซุ่มมันพิมพ์มาบดีนะ บอกได้เลยนะครับ ว่าช่องนี้มีแต่ลูกสาวนะครับ ช่องนี้มีแต่ลูกสาวคน แล้วก็สายทำบุญแค่นั้นเอง ใครจะคุยใครจะคนใครจะคุยเรื่องอื่น ข้ามไปเลยนะครับ ใครจะคุยเรื่องอื่นเรื่องคนอื่นข้ามไปเลยนะครับ เราคุยเฉพาะเรื่องนี่ เราคุยเฉพาะเรื่องคนนี้นะครับ ใครจะคุยเรื่องอื่นๆก็ข้ามไปเลยนะครับเราคุยเฉพาะเรื่องคนนี้ ใครรักอุ๋งอิ๋งต้องมาช่องนี้ เรามารวมตัวกันที่นี่ อันนี้ช่องลูกสาวนะนี่ ช่องลูกสาวช่องอุ๋งอิ๋ง ใครจะคุยคนอื่นใครจะดามงดราม่าหาเหวอะไรก็ไปที่อื่น อันนี้ช่องเนี้ยช่องลูกสาวนี่ ช่องนี้ช่องคนนี้นี่ นี่ช่องลูกสาวข่อยนี่ โปรดเข้าใจไว้ด้วยนะนี่คือช่องลูกสาวข่อย ใครจะไปดามงดราม่ามาเลยผมไม่สนใจหรอกไม่อ่านไม่ให้ค่าด้วยซ้ำสังเกตดูไหมว่าทำไมผมไม่มีดราม่าเพราะผมไม่สนใจ ไม่ใส่ใจพร้อมไม่ให้ค่าพร้อม ชัดเจนนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยช่องเนี้ย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ลูกสาวขอต้องมาอันดับหนึ่ง ชัดเจนนะครับ ลูกสาวต้องมาอันดับหนึ่ง ในใจข่อยนะ ในใจเนี้ย ใครรักใครรักอุ๋งอิ๋งใครรักลูกสาวถึงไปด้วยกันได้ ใครไม่รักก็เชิญ แล้วแต่ เชิญ แล้วแต่ ชัดเจนดีนะครับ ทำไมผมไม่มีดราม่า เพราะผมไม่สนใจแล้วก็ไม่ให้ค่าด้วย อย่าไปให้ค่าคนที่ไม่คิดคิดไม่ดีกับเรา ตอนเนี้ยมีรายได้จาก เอฟ ซี ที่ให้กีฬาเบิงคลิปพอการไม่ค่าโฆษณานั่นคือรายได้หลัก แล้วก็ไม่มีรายได้อื่น มาลงมาอะไรไม่มี เพราะว่าปวดขา